ครับผม วันนี้ก็ผสมเรียบร้อยแอสโตนะครับ ทั้งหมด 8 ดอกนะครับที่ออกในวันนี้ มีต้นนี้นะครับ 2 ดอก อยู่บนตอกราฟนะครับ ตามด้วยนูดัม 1 ดอก อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ดอกบานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ 1 ดอกนะครับ นี่เป็นแอททิเลียส ครับ ตามด้วย นี่ครับ ชินครับ เหลืองชิน มีชมพูนิดๆ แล้วก็ตามด้วย นี่เลยครับ ชมพู ออกเหลืองๆนิดๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ต้นนี้เหลืองแต่ทรงสวย ทรงดี ดอกสุดท้ายก็คือ ต้นนี้ อยู่บนตอกราฟนะครับ เป็นนูดัม ครับผมทั้งหมด 8 ดอก ก็คอยติดตามว่าจะติดสักกี่ดอกนะครับ ครับผมลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ร้อนมากครับผมครับ สวัสดีครับ